การผ่าตัดเสริมด้วยซิลิโคนเป็นอย่างไรคะ
ก็เหมือนจมูกเนาะเวลาผ่าตัดเราก็เอาซิลิโคนอะใส่เข้าไปในจมูกเนาะแต่ถ้าเป็นของน้องชายก็เหมือนกันเราก็จะมีซิลิโคนที่ใช้สำหรับตัวน้องชายโดยเฉพาะซึ่งตัวเนี้ยอยู่ได้ถาวรเลยแล้วของ ของที่อื่นไม่ทราบแต่ที่เราเนี่ยจะเป็นจากเกาหลีนะคะซึ่งเป็นของที่อยู่ได้นานตลอดชีพนะคะก็คือเป็นเกรดอย่างดีนะคะแล้วก็ ตัวเนี้ยก็คือจะอยู่ได้ถาวรนะคะแล้วก็ จะไม่มีในเรื่องของการสลายไปนะคะมันก็จะอีกแบบหนึ่งมันไม่เหมือน filler เนาะแต่ก็คือข้อเสียคือมันก็เป็นการผ่าตัดนะคะมันก็จะต้อง พูดง่ายๆเหมือนปอกปอกกล้วยแล้วก็ใส่ตัวซิลิโคนเข้าไปแล้วก็เย็บติดเปลือกกล้วยเข้าไปเหมือนเดิมแบบนั้นนะคะก็ จริงๆก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่อยากจะเพิ่มขนาดแบบถาวรนะคะยังไงก็เข้ามาติดต่อทางคลินิกเราได้มาปรึกษาก่อนได้เพราะว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นเคสรีวิวอยู่ด้วยค่ะ